Hello everyone, welcome back to English Online by ครูตั้ม again นะครับกับบทเรียนออนไลน์ในสถานการณ์นี้นะครับ ในช่วง EP ก็จะเป็น EP ที่ 6 แล้ว ซึ่งเราจะเรียนรู้กันในเรื่องของตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ตัวอักษรนะครับ เอาละครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษเรามีตัวอักษรอะไรกัน ทีนี้เราตัวอักษรเรียนในตัว M ส่วนของ EP ของตัว P R เอาละครับมา Q R P นะครับ เขียนยังไม่ได้เรามาเขียนตัวมาดู P Q คือเราวางครับขีดครับดูใหม่นะครับยากเราลงมาอยู่ข้างบนนะครับ E นั่นเองตรงยาวลงมาที่สองแล้วเลยโค้งครึ่งวงกลมลากตรงยาวลงมี5ตัวสุดท้ายครับด้านบนครับตัว P ตัวพิมพ์นักเรียนเขียนฝึกเขียนในคล่องเลย ร้อยแล้วเรามาดู เราก็จะขีดครึ่งบรรทัด เขียนเหมือนกันเลยลูก ตัว O ก็ เขียนครึ่งบรรทัดนะ ตัว P เอ๊มันที่ ที่จะเป็นตัว เขียนว่าพอ P ก็คือตัว P ก็คือตัวพอพานนี่ พอพาน ว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะ P เช่นคำว่าคำนี้ P นะครับ P แล้วถ้า A ขีด E เท่ากับเสียง ตัวพอ จำได้เนาะ คำนี้ page พอ A P seven ตัวที่สอง A N R A แอเท่ากับสระ แพ N เท่ากับตัว ซึ่งแผน หนึ่งครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะ P A A I R มาพร้อม แอก็ได้นะฮะสระแอ อยากจะเขียนแพรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ คู่ work in pair เท่ากับตัวพอพานเห็นไหมฮะตัวอย่างคำศัพท์ ต่อไป นะครับตัวอักษรต่อไปเป็นตัว Q ครับ ตัว Q หลักการ Q เล็กก็วาดวงเล็กนะฮะ เป็น นะครับวงกลม ขีดออกมาครับอย่างนี้ พิมพ์ใหญ่เสร็จเรียบร้อย6บรรทัด ลูกถ้ายังไม่เสร็จลูกหยุดคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับ นั่นก็คือ6บรรทัดลูกนับ วิดีโอต่อเลยนะครับเอาละครับตัว Q เป็นครึ่งบรรทัดเหมือนกันนะฮะแต่ว่า วงกลม แล้วก็ลากเส้น ทำเหมือนเลข9นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ฮะเรียกว่าตัว Q ครับ ก็มีโค้งที่หัวไปข้างหลัง อย่างนี้ตัว จริงๆเราก็จะเขียนขีดตรงลงมาแล้วก็มีโค้ง ด้วยเพื่อความเขียนง่ายขึ้นครูก็จะ ลงมานะครับ ขึ้นกับตัว G พิมพ์เล็กเหมือนกันตัว G พิมพ์เล็กเป็นยังไง ตรงลงมาแต่ตัว G พิมพ์เล็กจะโค้ง คือความแตกต่างนะครับ ท่านผู้ปกครองหรือลูกนักเรียนที่ยังไม่รู้ อยู่แต่จริงๆมีความแตกต่างตรงนี้นะฮะตัว G นะครับ อย่างนี้นะฮะความต่างตรงลงมาครับ อย่างนี้ครับ เอาละครับมันเขียนว่าตัว แฝงอยู่ในตัว Q ที่ Q ขว Q ขวนะฮะ Q ขวเราท่องเสียงของพยัญชนะ A A B B C K D I E J J K K L M N O O R V นะฮะ W X Y Z Q ขวเป็นคอควายวอแหวนนั่นเอง เช่นคำว่า N นะฮะ Q U E E N Q ตัวนี้เท่ากับตัวขว N เท่ากับตัวนอหนู Queen คำนี้แปลว่าพระราชินีครับ พระราชินีนะฮะมาดูตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ U E S T I O U S T I O N Q U เนี่ยมักจะมาพร้อมกันเสมอแหละครับ ก็คือคอวนะฮะ E A เท่ากับสระเท่ากับตัวสอเสือ อ่านว่าคอวเอเควเควสอ quest quest นะฮะ T I O N ก็ออกเสียงเป็นเฉินเฉินนะฮะชอช้างไม่นอากาศนะฮะตัวเนี้ยเฉินตัว T นะครับ T I O N ออกเสียงเฉินเฉินคำนี้แปลว่าคำถามครับ อย่างนี้นะ Question queen อย่างเงี้ยนะฮะ Q U I C K Q สระอิ C K มาพร้อมกันเท่ากับตัวคอควาย ออกเสียง เร็ว แปลว่าเร็ว ก็คือตัว Q นะครับ และตัวสุดท้าย ก็คือตัวสุดท้าย คือตัว Q R ตัว R ครับ ตัว โค้งหนึ่งเหมือนตัว P ครับ แล้วก็ขีด มาดูอีกตัวหนึ่งช้าๆนะครับ เหมือนตัว P ยังไม่หยุด เราเห็นตัวนี้ที่โรบินสันนะฮะก็ ทำโค้งเหมือนตัว P แล้วก็ลากต่อออกมา แล้วก็แยกออกมา 4 ตัวเลยครับ นี่ก็คือตัว R ตัวพิมพ์ใหญ่นั่นเองนะครับ เอาละหยุดวิดีโอตรง ให้หยุดก็หยุดแล้วก็ให้เขียนเราก็ต้องฝึกเขียนเลย ตัว R พิมพ์เล็กกันบ้าง ตัว R พิมพ์เล็กครับ ขีดเส้นลาก คงที่ดึงลงมานะครับ เราดึงลากขึ้นออกข้างๆเส้นหนึ่งครับ อย่างนี้ฮะ ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ลากเส้นตรงลง ออกมาหนึ่งเส้น แบบนี้ฮะ เรียกว่าตัว R ทางขวา ขีดเส้นตรงลง R ตัวพิมพ์เล็กนั่นเอง เอาละครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วทุกคนจงเขียน ลงมือ ดีมากยิ่งขึ้นอีก ดูสิครับว่าตัว R เทียบกับพยัญชนะไทยคือ นะครับรอเรือการันต์นะครับ ตัว R ตัวนี้เทียบเป็น ก็คือตัวรอเรือนะฮะเท่ากับตัวรอเรือ รอเรือรอ R เท่ากับตัวรอเรือ คำนี้จึงอ่านออกเสียงว่ารอแอแรแลทอ อีกครับตัว R นี่เช่นคำนี้เลย แอนะครับ B เท่ากับตัวบใบไม้อีกครับ I E เท่ากับ นั่นเองนะฮะตัว R rabbit R I N G R I N G ครับ R เท่ากับตัว N G มาพร้อมกัน N G มาพร้อมกันเท่ากับตัวงอ ริงคำนี้แปลว่า แหวนนั่นเอง เอาละครับ นะครับลูกๆเรียนลองฝึกเขียนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เก็บสมุดไว้ เทอมของเราอาจจะถูกเลื่อนออกไปอีก เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ที่ครูอาจจะต้องออกไปพบพวกเราที่บ้านนะครับ แต่ยังไงซะ ครับจริงๆครับ ทางโรงเรียนก็เป็นห่วง อยากให้ลูกๆนักเรียนได้เรียนกันทุกๆคนนะครับทาง นะครับ แม้ว่าเราจะมีอุปสรรคปัญหานะครับ แต่ว่าการเรียนก็จะยังจะต้องดำเนิน S T แล้วก็ U ครับ สวัสดีครับ